เอาเร็วเร็วให้ป๋าดูด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เราจะมาสอนการจับแมลงเม่านะครับผม บางคนนี่ยังไม่รู้จักเลยครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับทำง่ายๆเลยที่เราจะมาจับแมลงเม่าที่มันบินตอมอยู่ตรงนี้ เนาะเห็นไหมครับตอนนี้แมลงเม่าเยอะเลย แค่เราเอาถุงพลาสติกเก่าๆนะครับเนี่ย อ่าเราเอามาเปิดเอาไว้แล้วก็พันไว้ใกล้ๆนี่แหละบริเวณใกล้ๆนี่ ดูนะ เอฟ ซี เนี่ยมันก็จะบินเข้าไป นะบินเข้าไปแล้วนี่มันก็ไม่สามารถจะบินออกมาได้ นะเพราะว่ามันลงไปในถุงแล้วนี่ แค่นี้เองง่ายๆครับเคล็ดลับของการที่เราจะ จับแมลงเม่า เห็นไหม บินลงไปแล้วครับผมเริ่มแล้วเริ่มบางลงแล้วครับผม เอาง่ายๆเลยอ่ะดูกันตอนนี้เยอะขนาดนี้นะครับผม อีกสักหน่อยหมดเนี่ยเราจะไม่ตัดต่อนะครับดูดูได้เลย นี่ เวลาท่านนั่งกินข้าวนะฮะหรือนั่งอยู่ในบ้าน อ่าถ้ามันเป็นรุ่นใหญ่นี่เป็นแมลงเม่าขี้หมามันตัวเล็กถ้าตัวใหญ่ นะมันก็จะเต็มบ้านเลยเมื่อมันสลัดปีกแล้ว นะ มันก็จะตายตายแล้วก็จะตายตายแล้วก็มดขึ้นไปกินทีนี้นี่โอ้โหพี่น้องไม่ได้หลับไม่ได้นอน นี่วิธีจับง่ายๆดักง่ายๆ เห็นไหมครับเยอะๆเริ่มลงมาแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ลงไปแล้ว
ไม่ได้ฆ่านะ
ไม่ได้ฆ่าครับไม่ได้ฆ่า นะแต่เราจับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปไว้ที่บ่อปลาเรา <laughs> เอาเอาไปให้ปลาดู <laughs> นี่ดูเอาครับ เอฟ ซี นี่ เห็นไหมบางลงบางลงเรื่อยๆแล้ว ยิ่งหน้าฝนนะครับมันเป็นอากาศร้อนทำไมแมลงเม่าออกมา นั่นคืออากาศมันเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงในในดิน ดินมันร้อน เนาะมันก็จะออกมา มาบิน หนึ่งละมาบินแล้วก็มาผสมพันธุ์ ครับสลัดปีกแล้วก็ไปเป็นปวก นี่คือวงจรชีวิตเขา เนาะ เป็นแมลงเม่าขี้หมาครับผม เห็นไหมบางตาลงแล้วครับ เอฟ ซี เอาง่ายๆเลยเอาไปทำดูนะครับเอาไปทำดู
ไม่ฆ่าเฉย
วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันเยอะๆเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูเยอะๆกว่านี้ เนี่ยเราก็จัดปากให้มันนะ อ้าวลงมาหน่อยมันก็บินลงไปบินลงไปแล้วมันก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ สาเหตุมันก็คือมันไม่มีรันเวย์ที่จะบิน ขึ้นนะครับมันบินตรงขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็มันก็เกาะกันไว้ด้วยครับเนี่ยมึงมึงอย่าขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปอยู่กับกูเนี่ย <laughs> เออดึงขาไว้
ๆดึงขาไว้
เนี่ยดูใกล้ๆจะรู้เลยครับนี่ เห็นไหมครับบางลงแล้วครับ นี่คือวิธี ดักแมลงเม่านะครับผม
ไม่ได้ทำร้ายสัตว์นะ
ไม่ได้ทำร้ายสัตว์ครับจับเป็นตัวเป็นๆเลยครับผม เนี่ย ถ้ามันสลัดปีกแล้วมันลงอยู่ที่นี่ นะถ้าอยู่ในบ้านโอ้โหเดือดร้อนเลยครับ มันก็จะไต่ยั่วเยี้ยไปในห้อง ทีนี้ตัวไหนนะฮะมันตายมดก็ขึ้นไปเป็นเรื่องเลยครับเป็นเรื่องเลย เห็นไหมบางแล้วละ ท่านผู้ชม เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลย ก็มีหลายๆสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ใช้น้ำมัน
ค่านั้น
พืช นะครับใส่กับกระดาษหรือใบตองใบตองกล้วยนะเอามาตั้งเอาไว้ มันก็จะไปติดอันนั้น มันมันมันแบบทรมานเกินไปอันนี้แบบนั่นเลย
โหดร้าย
โหดร้ายเราเป็นคนใจบุญวันนี้ก็ปล่อยสัตว์นะครับผม วันนี้ก็เราก็มาดักสัตว์ต่อ <laughs> เพราะมันรบกวนเรานะครับผมจะ ไลฟ์สดไม่ได้เลยถ้ามีแมลง อ่าพูดไปเห็นไหมครับบางลงแล้ว เอฟ ซี บางลงแล้วอ่า เห็นไหมครับจะหมดแล้วครับนี่เอาจนหมดทุกตัวก็ได้ครับเอาจนหมดทุกตัวก็ได้ ครับ เห็นไหม เอาง่ายๆเลย ให้ดูเอาจนหมดเลยครับเอาจนหมดเลย นี่จาก นะครับเต็มเลย วิธีง่ายๆครับวิธีง่ายๆเนาะ
แมงเม่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟ
นี่แหละ <laughs> มันมาตอมไฟแล้วมันก็ลงถุงพลาสติก <laughs> อีกสูตรหนึ่งก็คือก่อไฟเนาะ ก่อไฟแล้วทีนี้แล้วก็แมลงเม่าก็จะบินเข้าไปในกองไฟก็ตายหมดอันนั้นแบบโหดร้ายเกินไป เราไม่ได้โหดร้ายนะครับ เอฟ ซี <laughs> เราให้เขาลงถุงพลาสติกครับผม อ่าแล้วเราก็จะเอาไปไว้ที่ บ่อปลาเรา <laughs> ก็ก็เป็นอาหารปลานะครับผม
อย่าเล่นอย่าเล่นกับไฟนะ
นี
ละเลง่ไฟไม่ได้
ทุกอย่างถ้าเล่นกับไฟเนี่ย เดือดร้อนเลยใช่ไหมอ่ารู้ว่าไฟคุณก็จะมาเล่นกับมันอยู่ อย่าเชียวเนาะเห็นไหม
อันนี้เสียค่าไฟ
ครับไม่ได้เสียค่าไฟอย่ามาเล่น <laughs> เนี่ยถ้ามันเยอะๆเนี่ยครับเยอะเท่าไหร่ก็หมดครับเยอะเท่าไหร่ก็หมดถ้าเยอะ เราก็เอาถุงใหญ่ครับเอาถุงใหญ่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยเราดักไว้แล้วเราไปไปกินได้เลย เนาะเนี่ยเห็นไหม หมดแล้วจะหมดแล้ว เอฟ ซี เอาให้หมดทุกตัวเลยเห็นไหมมันบินฟุบเข้าไป เนาะบินเข้าไปแล้วก็จบเลยทีเดียวนะครับผม ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้เลย นี่คือสูตรง่ายๆสูตรง่ายๆ เสียดายวันนี้มันมีน้อยไปเนาะ หลายๆท่านไม่รู้ว่าจะกำจัดได้อย่างไรจะทำอย่างไรเมื่อแมลงเม่านะครับบินเข้าไปบางที่นี่ ปิดบ้านเลยนะ ปิดไฟทั้งบ้านเลยมืดทั้ง <laughs> ทั้งบ้านเลย อ่าอันนี้ไม่ต้องปิดครับเอาแขวนไว้แบบนี้เลยเห็นไหม เอฟ ซี หมดแล้วเนาะ เหลือไม่กี่ตัวครับ เห็นไหมพอเห็นไหม นี่ ได้เหลืออีกอยู่สามตัวนะครับเราจะดักให้หมดเลยนะครับผมเก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดทุกตัว อ่า จำไว้เลยนะครับเอาไปทำเลยที่เราจะดักแมลงเม่า ตอนนี้อยู่ทางโน้นก็ก็มีนะอยู่ที่สระเรา อันนั้นเข้าได้เลย เนาะ มีหลอดไฟที่ไหนนะครับไปหมดเลยแหละ เดี๋ยวเราจะไปดักอีกที่หนึ่งนะครับผมที่ตรงโน้นครับ อ่าที่ใกล้ๆสระน้ำเราเพราะว่าเราจะดักเอาไว้ นะ
เดี๋ยวดูดูดูในถุงดูในถุง
ฮะ
ดูในถุงนะ
อ่าเดี๋ยวดูในถุง นะครับนี่คือผลงาน นะครับนี่ เห็นไหมครับ เอฟ ซี เต็มเลยนี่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  เราก็เอาไปเป็นอาหารปลาครับ เดี๋ยวผมพาจะพาท่านไปดูที่เยอะๆครับผม นี่เยอะขนาดไหน เอฟ ซี ดูเอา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  อ๋ออีกสักหน่อยนะครับก็จะมาอยู่ในถุงเราแล้ว เคล็ดลับง่ายๆเลย พอดีเลย เอาละ ได้ที่แล้ว อ่าเหมาะเลย เนี่ย ลงไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนก็ได้อืม
ไม่ต้องหยุด นี่เลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรมาผูกก่อน นี่คือเราเอามา ครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ซึ่งอาจจะไม่มีใครเอามาลงแบบนี้ แบบนี้ก็บินเข้าได้แล้วตรงอยู่ใกล้แล้ว
อืม
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาเชือกมัดก่อน นี่ก็บินอยู่บินเข้าอยู่ อ่านี่โอเคเลยทีนี้ โอ้ เชือกอยู่นี่เนาะ ได้อยู่ก็บินลงอยู่แต่มันไม่นั่นเท่าไหร่ โอ้นี่ได้แล้ว โอเคเลยทีนี้ นี่เอาเต็มเต็มเลย อยู่ที่บ้านครับ เอฟ ซี อยู่ที่บ้าน นี่อยู่ข้างสระนี่แหละ อ่ะบินมาทีนี้ ลงเลย เปิดถุงเลย อ่านี่ นี่คือวิธีการดักนะครับผม นี่เยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว มันจะบินเข้าไปแล้วก็บินขึ้นมาไม่ได้ครับเหมือนเดิม นี่ให้ดูภาพกว้างๆครับ เริ่มบางตาลงแล้วครับ เอฟ ซี บางตาลงแล้ว อืม เอาไปทำนะครับ วิธีการง่ายๆ นี่ เยอะเท่าไหร่ก็หมดครับ ไม่เหลือ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เอาไปคั่วกินได้ นี่เห็นไหม มันจะบินลงไปครับบินลงไป บินลงไปแล้วไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาครับผม เห็นเห็นเลยครับมันบินลงไป นี่ เห็นไหมครับ ตอนผมมาใหม่ๆเต็มเลยตอนนี้บางตาแล้วครับผม บางลงเยอะแล้วใกล้จะหมดแล้วมีเท่าไหร่ก็หมดครับมีเท่าไหร่ก็หมด
อันนี้วิชาทหารนะ
อ่า
เก็บของเรากิน
<laughs> อาจจะแบบนั้นก็ใช่นะครับ อยู่ในป่า นะเป็นการดักสัตว์ นะครับซึ่งไม่ผิดต่อพระราชบัญญัติสัตว์ป่า อ๋อกินแมลงเม่า <laughs> สัตว์ปีกครับสัตว์ปีกอันนี้สัตว์ปีก
อันนี้สัตว์ปีก
เอาโอเคครับ เอฟ ซี นะครับเอาฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้ที่เรา นะครับทำขึ้นมา หรือหลายๆท่านอาจจะทำมีวิธีอื่นแต่วิธีของผมก็คือเอาแค่ถุงพลาสติกนะครับ มาเปิดปากเอาไว้แล้วก็รอ นะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้วโอเคครับ เอฟ ซี เจอกันคลิปต่อไปหรือเคล็ดลับ ครับต่างๆที่เราจะเอามาลงให้ท่านดูเอาดู ให้เต็มๆก่อนนะครับเยอะเลยเห็นไหม นี่อันนี้เราก็ถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วก็เป็นอาหารได้ตัวเล็กเราก็จะไปให้เป็นอาหารปลาครับผม ครับขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามครับสวัสดีครับ